สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่สดใสนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไปฟังเพลงกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยนะคะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เด็กๆฟังเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง ผิวหนังรับสัมผัสค่ะ ผิวหนังนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ใช้ในการสัมผัสสิ่งต่างๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะว่าผิวหนังคืออะไร มีไว้ทำอะไร และการดูแลผิวหนังของเราควรจะทำยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
โครงสร้างและส่วนประกอบของผิวหนัง ผิวหนังของคนเราแบ่งออกเป็นสองชั้น ได้แก่ 1. ชั้นหนังกำพร้า อยู่นอกสุด มีปลายประสาทรับความเจ็บปวดแทรกอยู่ 2. ชั้นหนังแท้ ประกอบไปด้วย ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน เซลล์สร้างขน เส้นเลือดฝอย และปลายประสาทรับสัมผัสชนิดต่างๆ เช่น รับรู้อุณหภูมิ แรงกด ความดัน การสัมผัส เป็นต้น
ความรู้สึกเมื่อสัมผัสสิ่งต่างๆ เมื่อเด็กๆนำมือหรือว่าผิวหนังของเราเนี่ยไปสัมผัสโดนสิ่งของต่างๆ จะมีความรู้สึกอย่างไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างของสิ่งของต่างๆ แล้วเรามาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึก เมื่อเรานำผิวหนังไปสัมผัสสิ่งของนั้นๆกันค่ะ สิ่งแรก ผิวของต้นไม้หรือเปลือกไม้ เปลือกไม้จะมีความขรุขระ แข็ง บางส่วนบางมุมของต้นไม้ก็จะมีความแหลมคม สิ่งของต่อไป สำลี คุณครูเชื่อว่าเด็กๆน่าจะรู้จักสำลีกันแล้ว สำลีคนมักนิยมนำมาเช็ดบาดแผล เช็ดหน้าแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกาย เพราะว่าสำลีนั้นให้ผิวสัมผัสที่อ่อนนุ่ม สบายผิว ของสิ่งต่อไปเป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่า ทุเรียน ทุเรียนเป็นผลไม้ที่เปลือกภายนอกมีความแหลมคม แข็ง หากเราไปสัมผัสโดน โดยที่ไม่ระมัดระวังก็จะทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ ของสิ่งต่อไป น้ำแข็ง น้ำแข็ง ความรู้สึกเมื่อเราไปสัมผัส ก็จะรู้สึกแข็งๆใช่ไหมคะ นอกจากความแข็งของน้ำแข็งแล้ว ก็ยังทำให้เรารู้สึกเย็นเมื่อไปสัมผัสด้วยค่ะ ของสิ่งต่อไปนะคะ เทียน เมื่อเราจุดเทียน ความรู้สึกเมื่อเราเข้าไปใกล้ ก็จะรู้สึกว่ามันร้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังที่จะเข้าใกล้เทียนที่กำลังจุดอยู่นะคะ
การดูแลผิวหนังเบื้องต้น 1. ดื่มน้ำมากๆ 2. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 3. พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 4. เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวหนัง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องของผิวหนังแล้ว เด็กๆคงพอจะทราบแล้วนะคะว่าทุกๆส่วนของร่างกายของเรานะคะห่อหุ้มด้วยผิวหนังนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลรักษาความสะอาดผิวหนังของเรานะคะ ให้อยู่กับเราไปนานๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ